อัดแล้วเด้อสวัสดีค่ะคุณน้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโจ
คุณ โอ้สบายดีบ่ค่ะบ่ได้เจอกันดนเนาะบ่ได้คุยกันดนไหม
สบายดีค่ะ พี่โจสบายดีแม่นบ่ค่ะ
สบายดีอยู่ค่ะโอ้ยคือบ่โทรหากันแหน่ไปอักเอา <laughs> ไปอักเอาผู้เดียวเนาะเนาะ <laughs>
กะ
ได้และบ่เหรียญปู่อะหรือจั่งใด
บ่แม่นอัก ได้เหรียญปู่คือว่าเอ่อจองเหรียญปู่มาสองแบบไหมค่ะเหรียญเงินและเหรียญทองไหมค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะก็เอามาบูชาค่ะ
ได้ จ้ะ
อ่าช่วงจองที่ว่าเหรียญบ่ทันมาถึงเนาะค่ะงวดหนึ่งหนึ่งหกอ่ะเหรียญปู่บ่ทันได้มาฮอดเด้งวดนั้น
จ้ะ จ้ะ
อ่าก็คือฝันไหมค่ะพี่โจ
จ้ะ
หนูฝันว่า คือจะมีงานจัดงานอหย่างจักอย่างเนี่ยค่ะมีงานการเลี้ยงงานอหย่างของพนักงานไหมค่ะจัดคือจังมีงานเนี่ยเข้าไปในป่าเป็นป่าไหมค่ะเหมือนกับเราไปเที่ยวเขาใหญ่จังซี่ไหมค่ะไปจัดอ่าสัมมนาพนักงานจังซี่แหมค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ย่างไปพอกำลังสิย่างไปเขาสิมาเชิญไปขึ้นเวทีเพื่อคือจั่งเราสิไปประกวดเวทีแล้วเราเป็นคนที่สิต้องไปประกวดคนสุดท้ายแม่นค่ะหมู่ก็เลยว่ามาตามว่ามันสิเวลามันสิเบิดแล้วเหลือแต่เธอคนเดียวแล้วจั่งซี้นางน้อยเหลือแต่เธอคนเดียวแล้ว ได้มาประกวดก็เลยว่าค่ะค่ะไปแล้วหมู่เพิ่นก็เลยว่าไปก่อนเดี๋ยวตามไปค่ะพ่อเราไปอ่ะปู่องค์ปู่พญานาคน่ะมานอนตรงคือเป็นเลขตรงคือเสาตรงยาวเหยียดสุดลูกหูสุดลูกตาเลยค่ะพี่โจองค์ใหญ่มากๆเลยบอกว่าองค์ปู่เอ้ยลูกสิขออนุญาตไปเด้อลูกสิไปประกวดงานอย่ามาเฮ็ดอิหยังกับลูกเด้อลูกย้านคือใหญ่คักเนาะลูกสิข้ามปู่ไปได้จั่งใดลูกบ่กล้าข้ามปู่ย้านบาปปู่เอ้ยให้ลูกข้ามไปพี่โจรู้บ่ว่าปู่ยกโตเจ้าของลงดินให้เฮาไปได้โดยบ่บ่โดนร่างกายเพิ่นเลยบ่โดนซูนตัวเพิ่นเลยบ่อิหยังเลย
อืม บ่ จ้ะ
แบบแล้วสักแป๊บหนึ่งพอเฮาไปได้แล้วเพิ่นก็ยกตัวเพิ่นขึ้นมาอีกแต่ว่าเป็นเลขหนึ่งคือว่าตรงดิ่งเป็นเลขหนึ่งเลยค่ะ
จ้ะ
อันนี้ค่ะไปพ้อผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในห้องน้ำอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแม่หญิงก็บอกว่าผู้ชายจะมาขอโทษเด้อค่ะที่ว่าอ่าเพิ่นเปลือยกายไหมค่ะ
จ้ะ
ร่อนจ้อนเลยก็เลยไปตีมวยคือจั่งเพิ่นเฮาชนะเพิ่นแหมค่ะขัดหลังขอโทษเด้อค่ะแล้วก็เห็นอ่าอวัยวะของผู้ชายไหมค่ะ
จ้ะ จ้ะ
นั่นล่ะก็เลยตีว่าถ้าจั่งซี้ก็คือมีอย่างเดียวคือว่าหกหนึ่งหนึ่งหกอย่างเดียวแล้วก็เห็นองค์ปู่อยู่นิ่งอย่างซี้ก็คือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกมันตัวเดียวแหมค่ะคุณโจงวดนั้นนะคะ
จ้ะ อืมอันนี้ย้อนหลังคืองวดงวดที่แล้วบ่ค่ะ
งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหกบนแล้วก็หนึ่งเจ็ดล่างแม่นบ่ค่ะ
อ๋องวดก่อน
ค่ะก็ก็ถูกค่ะ ส่วนงวดหลังมาก็คือว่าฝันเห็นปู่อีกค่ะ ฝันเห็นปู่อีก
อืม
ปู่ว่าอยากได้ก็ไปซื้อเอา
ค่ะ จ้ะ
ปู่สิให้ขันห้าบูชาเอาเก้า เอาเก้าอย่าลืมจุดธูปเก้าดอกไหมค่ะ
จ้ะ
บูชาขันห้าไหมค่ะ
จ้ะ
ก็ตีเป็นห้าเก้าศูนย์เจ้าค่ะ
อืม งวดที่แล้ว
บูชาว่าปู่บอกว่าคันค่ะ ปู่บอกว่าอยากให้อยากได้ก็ให้บูชาขันห้าแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
แล้วให้จุดธูปเก้าดอก อ่า อยากรวย
อืม
ผมก็โอ้ ก็ตีเป็นห้าเก้าศูนย์นะคะ แต่ว่าอันออกหกเก้าศูนย์ค่ะก็ก็ได้สองตัวแต่มันเป็นหวยอันไหมค่ะ
จ้ะ จ้ะ อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
งวดที่แล้วปู่ก็มาให้ คือว่า คือว่าปู่มาให้ทุกงวดเลยบ่ค่ะ
ค่ะ มาให้ทุกงวด งวดนี้บ่น่าเชื่อมื้อแรก หลังจากหวยออกแม่นบ่ค่ะ คืนหลังจากหวยออกคืนวันที่สิบเจ็ดก็มาฝัน
จ้ะ
มาฝันว่าปู่มาเขียนตัวเลขให้ อยากรวยแม่นบ่แม่นค่ะ
จ้ะ
ปู่หนูอยากสอบผ่าน มา เดี๋ยวปู่สิเขียนให้ เป็นผู้ชายใส่ชุดสีขาวเลยเด้อค่ะ
อืม
ใส่ชุดสีขาวมาเขียนตัวเลขตัวสีแดงๆเลยแปดห้าแล้วก็วงไว้
จ้ะ
วง แล้วแต่ว่าแปดห้าเพิ่นบังไว้เด้อค่ะ เพิ่นบัง อ่า เพิ่นเขียนแล้วแล้วเพิ่นว่าอย่าอย่าดูนาน อย่าเบิ่งโดน อย่าเบิ่งโดน เพิ่นว่า <laughs> อย่าดูนาน เอาแป๊บแป๊บแป๊บบัดนี้เพิ่นก็จะมาเขียนอีกตัวหนึ่งแหมค่ะ เก้าแปด แล้วเพิ่นก็เฮ็ดคือจั่งภาพสีส่งให้คุณโจเบิ่งอะค่ะ
จ้ะ
ปู่เขียนลักษณะนั้นเลย แบบว่าให้เราเห็นแต่ว่าเก้าแปดนี่ชัดมาก สีแดงเทิงแปดห้าและเก้าแปดค่ะ แต่ปู่วง วงไว้แบบเขียนเป็น มันมีห้อยคือจั่งมีเลขเจ็ดนำแหมค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเด้อสิให้ เอฟ ซี เบิ่ง คือมืดแท้ล่ะคุณแม่ คือมืด โอ้ เดี๋ยวเปิดแสงก่อนเด้อ
มันเขียนมันบ่บ่มีปากกาแบบว่าเป็นสีแดงไหมค่ะ ก็เลยเอาปากกาแดงสีแดงเขียน มันก็เลยว่าชัด คือเอานี่คือลอกจากความฝันของเจ้าของออกมาไหมค่ะ แล้วก็มาตี
อ่า อืม อันนี้ก็คือว่า คุณน้อย คุณน้อย เดี๋ยวเด้อ คุณน้อย อ่า พอฝันแล้วคุณน้อยก็เลยเอามาเขียนไว้เลยบ่ค่ะ ตั้งแต่กลางคืนบ่
แม่แม่นบ่ค่ะ คือตอนเช้ามาคือว่าฝันใกล้จะสว่างแล้วแหมค่ะ
จำได้แม่นบ่จำได้แม่นบ่
คือจำแม่นเลยค่ะ จำแม่นเลยค่ะ จำแม่นเลยค่ะ เพราะว่ามันสีแดงมันภาพติดตา พอปู่ย้ำแหมค่ะ ปู่ย้ำว่า อันนี้คือตัวนี้ อันนี้คือตัวนี้ เอาให้ได้ เป็นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ เพิ่นว่าจั่งใดแหน่เกาะ แปดห้า เขียนให้แปดห้าแม่นบ่ค่ะ
แปดห้า ตัวแปดห้าเพิ่นเขียนว่าเพิ่นก็วงแหมค่ะ วงคือจั่งให้คะแนนนักเรียนจั่งซี้แหมค่ะแปดห้า
จ้ะจ้ะ
วงจั่งซี้ค่ะ วงกำแต่ว่าแต่ว่าเป็นใส่สีแดงเบิดทุกอย่างนะค่ะ แล้วก็มาเขียนอีก
จ้ะ
ถัดลงมาข้างล่างคือมาเขียนเก้าแปด เก้าแปด แล้วก็วงไว้ แต่ว่าเขียนกระยึกกระยึกลงมาข้างล่างเฮ็ดเป็นเลขเจ็ดห้อยแหมค่ะ
จ้ะ คือเลขสามเนาะ
ค่ะลักษณะจั่งซั้นเลยแหมค่ะ
อืม คือเลขสาม
คือเลขสามก็คือ คือเลขสามก็คือ คือเลขเจ็ดก็คือแหมค่ะ ก็เลยเอาออกมาเขียนได้ส่ำนั้นแหมค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
บัดนี้คุณน้อยตีเป็นเลขหยังแหน่ค่ะ
ก็มีตีออกมาคือเป็นแปดห้าแต่ว่าวงกลมก็เลยเขียนเป็นศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าแปด แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดไหมค่ะ
จ้ะ มีศูนย์แปดห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดเอาเนาะค่ะ นี่ตัดเอาเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ดคือสิมาแล้วมันดัง
อะไรก็เป็นไปได้ แต่ว่าฟังคลิปสุด ฟังล่าสุดที่ฝันมื้อคืนวาน ที่ ที่โจทย์กันออก บ่ล่าสุดอีกเด้อค่ะ คุณโจเขาก็ฝันอีกแหมค่ะ
ฝันว่าไงเนาะ
คือว่า ก็อธิษฐานอีกค่ะ ขอปู่ว่าปู่ถ้าหวยที่ปู่ให้หนูมาแล้วให้ลูกให้หลานมาแล้วนี่ถ้ามันแม่นหรือว่าบ่แม่นหรือจั่งใดให้มาย้ำให้ลูกแหน่ได้บ่ค่ะ อ่า ลูกก็อธิษฐานเอาเนี่ยค่ะ ว่าคันลูกได้ลูกก็สิอธิษฐานได้สิสร้างองค์ปู่นำ อ่า เซียนขาสิได้สร้างองค์ปู่นำจั่งซี้ค่ะ ขอให้ลูกถูกเด้อปู่เด้อ ลูกสิถวายส่ำนั้นส่ำนี้ก็บอกเพิ่นแหมค่ะ
จ้ะ
บอกเพิ่นว่าคันลูกได้ส่ำนี้ลูกสิถวายส่ำนี้ ได้ส่ำนี้ลูกสิถวายส่ำนี้เด้อ แต่ว่าขอให้ลูกถูกเด้อปู่เด้อ มาเข้าฝันลูกเด้อ มาย้ำเด้อปู่เด้อ แหมจ้ะ ก็บอกเพิ่นน่ะค่ะ ก็สวดมนต์
จ้ะ
ก็สวดมนต์คาถาเพิ่นนี่ล่ะค่ะก่อนนอน
จ้ะ
ก่อน ก่อนออกไปทำงาน แล้วก็ก่อนนอน เสร็จจั่งซี้ทุกมื้อแหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เลยมาย้ำฝัน อ่า อยู่ดีๆ คือแบบว่าเป็นองค์จำลองไหมค่ะ องค์จำลองอยู่ใน อิหยังก็เพิ่นเอิ้นฐานแม่นบ่ค่ะ องค์จำลองปู่เพิ่นก็ต้องมีฐานรองรับองค์ปู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นตั้ง
จ้ะ
ตั้งไว้บูชาแหมค่ะ น่ะ
จ้ะ
ก็เป็นองค์สีเงินที่เราบูชามาเลยค่ะ เป็นองค์ คันเราเป็นเหรียญเงินก็คือเป็นสีเงิน เหรียญทองก็คือเป็นเหรียญทองแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นสีนั้นเลย ตั้งอยู่องค์จำลองรอบตัวเราเลยแหมค่ะพี่โจ รอบตัวหนูเลยแหม
อืม
แบบรอบตัวหนูไปเบิดเลย รอบเลยล่ะค่ะ
หมายถึง
สลับองค์ปู่เลยล่ะ
หมายถึงว่าหางเพิ่นบ่
ค่ะแล้วมันก็มีผู้
หมายถึงว่าหางเพิ่นรอบบ่ค่ะ
บ่แม่นค่ะ คือว่าเป็น อ่า องค์เป็นฐานไหมค่ะ เป็นองค์ องค์ องค์ตั้ง ตั้ง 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 เป็นองค์ไผองค์มันไหมค่ะ แต่ว่าตั้งเรียง
อ๋อ
คือจั่งอยู่ร้านเพิ่นสิขายของจั่งซี้ไหมค่ะเป็นองค์
อืม แต่ว่ามีหลายองค์
แม่นค่ะแต่ว่าเป็นองค์ปู่อย่างเดียว
อืม
แต่ว่าเป็นองค์ปู่อย่างเดียว แต่ว่าหลายองค์ไหมค่ะ
เป็นสีเงินบ่ค่ะ
เป็นสีเงิน แล้วก็เป็นสี สีคือจั่งเหรียญที่เราบูชามาแหมค่ะเป็นเหรียญสีทองแดง
อาสิ
เป็นทองแดงเนาะค่ะ อีกเหรียญหนึ่งเป็นสีเงิน
จ้ะ
อีกเหรียญหนึ่งสิเป็นทองแดงไหมค่ะ สิเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
จ้ะ
สลับกัน
จ้ะ
คือตั้งสลับกันแบบนั้นเลยแหมค่ะ แล้วจู่ๆก็มีแม่หญิงผู้หนึ่งใส่ชุดสีขาว
ค่ะ
งาม หน้าตาผิวพรรณดีมากเลย เพิ่นมาบอกว่า หนู เขาบ่ทันได้เว้าอิหยังกับเราเดะแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเพิ่นก็เลยย่างไปอ่าวัยประมาณหกสิบกว่าขึ้นไปแล้วแหมค่ะเหมือนคนอยู่ในศีลแหมค่ะ
จ้ะจ้ะ
เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปพนมพนมมือบอกปู่ว่าปู่คันปู่สิให้เพิ่นอีหลีก็บอกเพิ่นตั่วล่ะว่าซั้นก็บอกเพิ่นซะจั่งซี้แหมบอกหมายถึงว่าให้ให้บอกหนูแหมค่ะพี่โจ
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามือไปลูบองค์ปู่โหหนูตกใจเอ้าองค์ปู่คือขยับได้เอ้าปู่มีชีวิตจ้ะนี่เอ้าปู่บัดนี้ก็เลยยกมือก้มกราบลงสาธุค่ะปู่หนูนึกว่าปู่อยู่นิ่งๆปู่เว้าได้จ้ะนี่อืมปู่เว้าได้ปู่ขยับได้ก็เลยว่าปู่หวยที่ให้มาน่ะมันแม่นอยู่บ่ล่ะปู่ก็เลยบอกว่ามันแม่นแล้วจ้าปู่ว่าสิได้ให้เอาสามใส่ให้เอาศูนย์ใส่เด้แต่ว่าเก้ากับเจ็ดล่ะมันนิ่งอยู่เด้ปู่ว่าจั่งซี้แหมค่ะ
อืมเพิ่นว่าเก้ากับเจ็ดมันนิ่งติ
บัดนี้ก็เลยว่า เก้ากับเจ็ดน่ะมันนิ่งอยู่แต่ว่าให้เอาศูนย์กับสามน่ะใส่ปู่ว่ามันมีสามปู่บ่แม่นว่าปู่ปู่ปู่ว่ามันมีสามมีศูนย์แต่ว่าเก้ากับเจ็ดน่ะมันนิ่งให้เอาสามกับศูนย์ใส่ปู่ว่าจั่งซี้แหมค่ะก็เลยว่าปู่มันแม่นอีหลีบ่ถ้าแม่นอีหลีลูกสิซอยสร้างซอยทำนำเด้อผู้หญิงคนนั้นก็เลยตอบมาว่าซอยสร้างซอยทำอีหลีเด้อก็เลยว่าจ้าส่ำนั้นล่ะก็ของก็สะดุ้งตื่นเลยแหมค่ะ
อืม
หนูสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย
อืม
ก็แต่ว่าก็จำคำปู่ไว้ว่าเออหนูคันหนูได้หนูสิซอยสร้างซอยทำนำเด้อปู่นั่นแหละหนูผู้หญิงคนนั้นว่าเขารับปากแล้วเด้อปู่ว่าเขาสิซอยสร้างซอยทำก็ให้เพิ่นซะจำแม่นเลยที่ปู่บอกแต่ว่าเราเห็นตัวเลขเลยเด้อค่ะที่ปู่ที่ตอนปู่บอกคือว่าตัวเลขมันลอยขึ้นมาไหมค่ะตัวแรกลอยขึ้นมาอยู่หน้าปู่ให้เราเห็นตัวเลขไหมค่ะ
จ้ะ
ก็เลยว่ามันแม่นตัวนี้อีบ่ล่ะปู่แม่นตาให้เอาสามกับศูนย์ใส่เด้อจังซี้แหมค่ะ
ใส่ใส่กับอิหยังบัดนี้
ใส่กับเก้าเจ็ดแหมค่ะ
โอ้ยบัดนี้ใส่เอาสามกับศูนย์ใส่เก้าเป็นเลขดังบัดนี้คุณน้อยว่า
หนูก็ว่ามันคันบ่นั่นก็ศูนย์เก้าเจ็ดหรือสามเก้าเจ็ดบ่ค่ะพี่โจคันปู่ย้ำจั่งซี้
อืม อืม
ให้เอาศูนย์ให้เอาศูนย์กับสามใส่เด้อแต่ว่าตัวเลขมันลอยขึ้นมาอยู่ในหน้าเฮาเนี่ยคือเก้าศูนย์เจ็ด
อืม
เก้าศูนย์สามจั่งซี้แหมค่ะ
อืม เก้าศูนย์เจ็ดบ่
ค่ะ เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สอง ค่ะ
โอ้ เอฟ ซี ฟังเอาเด้อบัดนี้เนาะ คุณน้อยเพิ่นตีให้ละ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สาม ก็มี ปู่ว่ามีสามกับศูนย์เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าให้เอาเก้ากับเจ็ดมาใส่
ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าเก้ากับเจ็ดมันนิ่ง
คือให้เอาศูนย์ ค่ะ ใช่ ปู่บอกเก้ากับเจ็ดมันนิ่ง ให้เอาศูนย์กับสามมาใส่เด้อลูก ปู่ว่าแค่นี้แหมค่ะ
อืม
แล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกเรามาว่า ปู่ให้แล้วก็อย่าลืมคำสัญญาเด้อว่าสิช่วยสร้างช่วยทำ หนูก็เลยบอกว่าค่ะ รับปากเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็เจ้าของก็สะดุ้งตื่นเลย
อ๋อ สถานที่หม้องหั้นเป็นไส หม้องใดค่ะ สถานที่ตรงนั้น
บ่รู้ว่าเป็นจั่งใด บ่รู้ว่าอยู่หม้องใด แต่รู้ว่าเจ้าของเนี่ยว่าปู่น่ะรอบเจ้าของอยู่แหมค่ะ กับ
อืม
อ่า ผู้ ผู้หญิงคนนั้นล่ะค่ะ แต่เพิ่นเป็นถือศีลแหมค่ะ แต่ว่าปู่น่ะเป็นรูป รูปปั้น แต่ว่าเว้ากับเราได้ ขยับได้แหมค่ะ มีเสียงคนคือผู้
อืม
เป็นเสียงผู้ชายเว้ากับเราเลยแหมค่ะ
จ้ะ
เป็นเสียงปู่เว้ากับเราเลยล่ะค่ะ คือจั่งทุกเที่ยวที่มาล่ะค่ะ จะเป็นลักษณะนั้นค่ะ
แต่ว่าคันตัดได้ก็สิเป็น ศูนย์สาม เนาะ คุณน้อยเนาะ ศูนย์สาม
แม่นค่ะ ศูนย์สาม
ศูนย์สาม แต่ว่าเก้าเจ็ดคือนิ่งแท้นะ
เก้า
เก้ากับเจ็ดมันนิ่งเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
คันคุณน้อยซื้อนี่สิซื้อตัวใดค่ะ
ซื้อคือจั่งส่งให้คุณโจเบิ่งล่ะค่ะ เพราะว่าไปหาซื้อแล้วได้ลอตเตอรี่ส่ำนั้นแหมค่ะ ไปจองไว้ได้ส่ำนั้นเลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเบิ่ง
มาหามื้อ
เบิ่งก่อน <laughs> ไอ้ซื้ออิหยังไว้แน่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนเด้อ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ค่ะ
เดี๋ยว นี่เด้อกับลอตเตอรี่เป็นกำเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ ลอตเตอรี่ของคุณน้อยสิริเด้อค่ะ เอฟ ซี เห็นบ่นี่ เอาแอดให้เบิ่ง เพิ่นส่งมาให้แอดเบิ่งนี่ เพิ่นหาซื้อไว้เนาะ เห็นบ่ค่ะ ตัวแรกคือ เจ็ดศูนย์เก้า ตัวที่สองก็ เจ็ดหนึ่งเก้า เนาะค่ะ สามเจ็ดศูนย์
ค่ะ
สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้า เนาะ อันนี้ก็คือลอตเตอรี่ของคุณน้อยสิริเด้อค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดแคปทันก็ทันเด้อ <laughs> ปู่มาบอก คุณน้อยเพิ่นก็ได้ทุกงวด <laughs> คุณน้อยได้ทุกงวดเด้อค่ะเนาะ โอ้ย ดีใจคิดถึงอยู่ค่ะ
ค่ะ
คิดถึงคุณน้อยอยู่ แต่ว่าแอดก็จักสิหาเบอร์โทรอยู่ไสแอดจำเบอร์บ่ได้
จ้ะ
<laughs>
บ่เป็นหยังค่ะ
ใน ไลน์ กับ ใน ไลน์ กับชื่อบ่ตรงกันแหม ใน ไลน์ อั่น
แม่น
ใน ไลน์ เพิ่นชื่อหนึ่งแหม แต่ว่าชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งนะ แอดก็เลย โอ้ อยู่ไสน้อว่าซั่น นี่เด้อ คุณน้อยจับ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ตามที่ปู่มาให้เนาะค่ะเนาะ เอ้า
แม่นค่ะ
ก็ของคุณน้อยซื้ออันนี้ของจริงเนาะคุณน้อยเนาะ
ค่ะแต่ว่า
ให้เพิ่น
ตัวที่มันดังมันหาบ่ได้เลยแหมค่ะ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าหาบ่ได้บ่จ้ะ
ไปหาลอ บ่ได้เลยค่ะ ไปหาลอตเตอรี่บ่มีเลย
จ้ะ
เพราะว่า
อืม
ไปหาลอตเตอรี่บ่ได้เลยไหมค่ะ มันดังมากมากเลย
อ๋อดังบ่ตอนนี้ ศูนย์แปดห้า นี่ดังบ่
อ่า แปดห้า แปดห้าห้าแปดนี่ดังมากค่ะ ไปหาบ่ได้เลยค่ะ
อืม สิอันอยู่ มันคือสิ มันสิบ่อึดบ่อยากก็มาหาซื้อแถวพาต้าเดะล่ะ พาต้าเขาขายหลายหลายเดะ
อืม
รู้จักบ่พาต้า
แต่อันนี้ รู้อยู่ค่ะ อันนี้ก็สิไปเอาแต่ อ่า เจ้าประจำของเจ้าของไหมค่ะ
อืม
คันมีก็คือเอา ถ้าบ่มีก็คือบ่เอาแหมค่ะ
โอ้ยเนาะ ขอบคุณหลายเด้อคุณน้อยเด้อ ปู่ไปหา
ค่ะ
ปู่ไปหารอบแรกก็คือไปเฮ็ดโตยาวเลยแม่นบ่ รอบแรกที่เห็นแม่นบ่คะ
อ่า อันนั้น อันนั้นคือตัวยาว คืองวดของวันที่ หนึ่งหนึ่งหก เด้ค่ะ ที่ว่าเหยียดเป็นเลขหนึ่ง ก็เลยตีเป็น
อืม
หนึ่งหนึ่งหก กับ หนึ่งเก้า ไหมค่ะ
จ้ะ เท่าที่จำได้นี่คือปู่มาหานี่สามรอบนี่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ อันคือ
หรือ
แม่นค่ะ อันนี้คือของเดือน ของ ของ ของรอบใหม่นี่ ปู่สิมาหานี่ นี่แม่นเป็น แม่นรอบที่สามของเดือน ของรอบนี้ค่ะปู่มาย้ำไหมค่ะ
แต่ว่าบ่ อ๋อบ่เกี่ยว
รอบแรก
บ่เกี่ยวกับรอบก่อนก่อนแม่นบ่ค่ะ
ว่า บ่ บ่เกี่ยวเลยค่ะ
อ๋อแต่ว่า
อันนี้คือรอบนี้
ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ไปหาอยู่ตลอดบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถามแหน่ คุณน้อยเฮ็ดจั่งใดถึงปู่ ปู่ถึงไปหาอยู่ตลอดค่ะ
อ่า ทุกมื้อวันพระก็ขึ้นขันห้า ดอกไม้สีขาว ทุกอย่างต้องใช้ขันห้า ขึ้นน้ำบูชา ใช้ผลหมากไม้พลูหยังซี้ค่ะ ขึ้นทุกมื้อวันพระอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มีพลูพร้อมบ่ หมากพลูพร้อมบ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ทุกวันพระ
แล้วล่าสุดนี่คือไป ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้บักพร้าวมันแพงไหมค่ะ ไปหายากยาก ขึ้นบักพร้าว คือเปิ้งเขาก็ได้ขึ้นลูกเดียวจริงๆบักพร้าวต้องการขึ้นให้เพิ่นให้ปู่สามลูก
บักพร้าวบักพร้าวในห้างหลายหลายเดะบักพร้าว
แต่ว่าเที่ยวนี้ได้ขึ้น
อยู่ในห้างเด้อ
ค่ะ นั่น ค่ะ
คันบ่ได้ก็พู้นล่ะสวนสามพรานพู้นหลายหลายบักพร้าวหอม <laughs> เว้าหยอก
ได้ขึ้น ขายค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยเนาะ
<chuckles>
ดีใจเนาะค่ะ คุณน้อยเพิ่น อ่า มาบอก บอก บอกบุญเนาะค่ะ อ่า ให้ เอฟ ซี แฟนช่องของโจ พารวย คุณพ่อคุณแม่ คุณน้อยเพิ่นได้ทุกงวด แม่นบ่คุณน้อย ถามอีหลี
แม่นค่ะ ได้ทุกงวดค่ะ
ได้ งวดว่างหั้น
ได้ทุกงวด แต่ว่าเป็น
อืม อะ
งวดว่างหั้นก็ได้ เก้าศูนย์ อยู่ค่ะ
เพราะว่าปู่ไปบอกแม่นบ่
แม่นค่ะ ปู่บอกว่าคันอยากได้ก็ให้บูชาขันห้า เจ้าของก็ตีอย่างเดียวขันก็เป็นศูนย์ เพราะว่ามันกลมไหมค่ะ
จ้ะ ก็มีศูนย์เนาะ
ค่ะแล้วก็เลขเก้า แม่นค่ะ แล้วก็ปู่บอกให้จุดธูปเก้าดอก เก้าดอก คำว่าเก้าก็คือเก้าอยู่แล้วค่ะ แล้วห้าก็คือห้าอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม แต่ว่างวดนี้ โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ มีสาม สามกับศูนย์เนาะ สามกับศูนย์เนี่ย
ค่ะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็เลขมันก็ตรงกันกับของเซียนขาที่เพิ่นให้มาแหมค่ะ ก็เลย
อืมเลขตรงกับเลขอาจารย์ด้วยแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ตรงกับเลขอาจารย์ ของอาจารย์สิเป็น หกเก้าศูนย์ แต่ด้วยที่เจ้าของบ่มักเลขหกอะค่ะ เอาแต่ ห้าเก้าศูนย์ ค่ะ
บ่แต่ว่าพี่มักๆนี่เลขหกงวดนี้พี่พี่ขับรถมาจากอั่นโจพารวยขับมาจากไอ้หม้องหม้องลอดอุโมงค์เห็นไหมเห็นรถปิ้นเพลาหงายท้องอยู่ทะเบียนเก้าสี่หรือสี่เก้าศูนย์หกบ่นะล้อหมุนลุยตุยอยู่อันนี้เรื่องจริงไหม
ก็เลย ค่ะ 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 ล่าสุดนี่แม่นบ่ค่ะ ที่พี่โจไปธุระข้างนอกเพิ่งกลับมาแม่นบ่ค่ะ
อ่าเมื่อวานก่อนสองวันสองสามวันที่แล้วค่ะ
ค่ะ
สองสามวันที่แล้วโอ้ยก็แล้วว่ามันทะเบียนอิหยังคนสะลอเบิ่งแต่ทะเบียนรถรถก็เลยสิอันนั้นกันแหม
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
อ่าหงายท้องปิ้นเพลาเลยสี่เก้าศูนย์หกจำได้ขึ้นใจ
สี่เก้าศูนย์หก คันเป็นไปได้ก็คือว่าน่าจะเป็น เก้าหก บ่ค่ะ
ก็ก็บ่รู้เดะค่ะอันนี้โจก็เว้าให้ฟังซื่อๆเนาะเพราะว่าโจเห็นแหม
ค่ะ
เอ้ามันก็สิตรงกับเลขคุณน้อยเด้ปู่วงให้โล่งโก้งอยู่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
มีมีศูนย์บ่ฮึมันสิมีศูนย์อีกเนาะ
อิหยังก็เป็นไปได้ค่ะ
เดี๋ยวบัดนี้แต่ว่าคุณน้อยชอบอีหลีตัวใดคะขอตัวเดียว
ชอบคัก ๆ คือมัก เก้าแปด เลยค่ะ
อ๋อมักเก้าแปด
ค่ะ เพราะว่าตัวแดงแรงแหม เก้าแปด แหมค่ะ ปู่มาย้ำเลยแหมค่ะ
อ๋อ
ปู่มาย้ำ แต่ว่าปู่ แต่ว่าล่าสุดที่ปู่มาย้ำมาบอกใหม่ แต่ว่าปู่บอกว่ามันมีสามเด้อลูก ให้เอาสามใส่ ซี้แหมค่ะ
อืม
ก็มักที่สุดคือ เก้าแปด กับ เก้าเจ็ด นั่นล่ะค่ะ
คุณน้อยมักเก้าแปดเนาะค่ะนี่เด้อค่ะเก้าแปดเนาะค่ะ
มัก เก้าแปด ค่ะ
เดี๋ยวที่คุณน้อยมักก็คือเก้าแปดมือขวาบ่ว่างเลยได้ใช้มือซ้ายไปหาปากกา
โอ๊ย
วันนี้เอานี่เด้อที่คุณน้อยมักก็คือเก้าแปดเพราะว่าโจบ่มีปากกาแดงโอ้ฝนตกออกไปบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิขีดให้ เอฟ ซี เด้อเก้าแปดนี่คือตัวแดงจึ่งครึ่งเลยเนาะคุณน้อยเนาะ
ค่ะ ตัวแดงเลยค่ะ
เอา เอาขีดเส้นใต้เพิ่นแหน่เก้าแปดแล้วก็มีสามมาอีกเอ้าแล้วแต่บุญวาสนา <laughs> แต่คุณน้อยเพิ่นก็สิ
ค่ะ
ปู่มาบอกเพิ่นมันก็สิรู้ตัวแต่เพิ่นก็ย้ำไปแล้วเนาะคุณน้อยก็ย้ำไปแล้วเนาะเก้าแปดเนาะกับศูนย์สามบ่แม่นได้ทั้งบนทั้งล่างบ่เนาะงวดนี้เนาะอย่าลืมเปลี่ยนเก้าเป็นหกเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี นัยยะของปู่เก้าเป็นหกเด้อค่ะ
ใช่ถูกค่ะแม่น
อืม จ้ะ อืม แต่ว่างวดนี้ องค์ปู่ตั้งรอบเลย องค์ปู่คือจั่งอ่าที่ที่อ่าเช่ามาแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เป็นมีฐานแล้วก็องค์ปู่ตั้งอยู่เนาะ
แม่นค่ะลักษณะนี้ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ มีองค์ปู่ตั้งเลยค่ะ ตั้ง แต่ว่าขยับได้ทุกองค์
จ้ะ
ขยับเคลื่อนย้ายได้ คันเราไปจับสัมผัสนี่ปู่สิขยับให้เบิ่งเลยค่ะ
อืม
คันเราไปจับคือขยับได้เลยค่ะ ทุกองค์เลย แต่ว่าคันเราบ่ไปสัมผัสก็คืออยู่ซื่อๆ
เว้า จ้ะ
แต่ว่าปู่นั่นส่งเสียงเว้ากับเราได้
แต่ว่างวดนี้มีผู้หญิงมาด้วยเนาะค่ะ มีผู้หญิงมาลูบองค์ปู่เนาะมีผู้
นี่ล่ะหม้อง หม้องปริศนาค่ะ
มีผู้หญิงมาลูบองค์ปู่ลูบก็มือข้างเดียวลูบมือก็ห้านิ้วเนาะค่ะเนาะ
แม่น นี่แหละค่ะหม้องปริศนา
ห้าสี่เก้าโอ๊ยแฮ่งแปลไปหลายอีกบ่กล้าแปลแล้ว
แม่นค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี มันสิเป็นหลายโตค่ะ เดี๋ยว เอฟซี
เนาะเอาเอาเลขที่เพิ่นบอกตรงๆนี่ล่ะเนาะเอาที่เพิ่นบอกนี่ล่ะเนาะ
เพิ่นสิว่าหลายโต ค่ะ
โอ้ยคุณน้อยงวดนี้ได้หลายๆอีกเด้อแบ่งปันอ่า เอฟซี
โอ้สาธุขอบคุณค่ะ
แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณน้อยที่โทรมาบอกเด้อ
จ้า สาธุค่ะเป็นแค่แนวทางเด้อ
ฝันดีเนาะ
เป็นขอแนวทางเด้อค่ะ
แนวทาง แนวทางของปู่ศรีเงินเนาะ
ค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ผิดถูกเมื่อก็บ่รู้เนาะว่ามันสิออกตัวใดค่ะ เพียงแต่อยากมาแบ่ง
ควร แบ่งปันเนาะให้คุณน้อยได้หลายๆเด้องวดนี้ให้ได้หลักล้านเด้อ
สาธุค่ะ
เสียงม่วนม่วนเนาะ
ขอให้สม
เสียงคุณน้อยก็เสียงม่วนม่วนเสียงคนมีบุญเนาะค่ะเนาะโอ้ยใจดีแบ่งปัน
ขอบคุณหลายค่ะ
อ่าคุณคุณน้อยอวยพรให้
จ้า
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
อ่า ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ เด้อ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปของคุณโจ คลิปนี้ก็ขอให้ผลบุญที่ปู่เพิ่นมาบอก ก็ขอให้แบ่งให้ทุกคนได้รวยๆเด้อ ขอให้ทุกคนได้สมหวัง สาธุขอพรจากปู่ศรีเงินเด้อ ให้ประทานพรโชคลาภให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เด้อ สาธุ
จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณน้อยสิริเนาะค่ะจากคุณน้อยสิริเคยลงคุณน้อยสิริไปจักคลิปเพิ่งงวดก่อนไหม
อ่า น่าจะหนึ่งคลิปมั้งค่ะ
อ๋อที่ว่าฝันแม่นๆที่ปู่ไปหาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
หลังจากนั้นก็เงียบหายโจก็บ่มีเบอร์โทรจำจำชื่อบ่ได้ก็งวดนี้ก็คุณคุณน้อยเพิ่นก็มาให้แนวทางตัวเลขปู่ไปหาทุกรอบเด้อค่ะเอาเอาไว้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทั้งนี้เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะคุณน้อยเนาะเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้บ้านนี้อันแนวทางเนาะค่ะแนวทางปู่ไปหาแต่ละคนแต่ละท่านเนาะค่ะนัยยะก็สิบ่คือกันเนาะค่ะก็ให้เป็นแนวทางวิจารณญาณรับชมรับฟังเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อ เอฟ ซี เด้อเพิ่นได้ทุกงวดค่ะคุณน้อยบ่แม่นว่าเพิ่นสิได้สามงวดหลังนี่เด้ได้ทุกงวดอีหลีเนาะค่ะของคุณน้อยนี่แต่ว่าอ่าห่างหายไปค่ะนี่เพิ่นก็เพิ่งโทรมาบอกแอดว่า ปู่ไปบอกเพิ่นเนาะค่ะ เลขมีศูนย์กับสามเด้อค่ะ เลขมีศูนย์กับสาม แต่ว่าเก้ากับเจ็ดมันนิ่ง มันว่าเก้ากับเจ็ดมันนิ่ง ให้เก้ากับเจ็ดมาใส่ มันว่าสิเนาะ เอา เอาตามนี้ล่ะ เอฟซี โชคดีสุผู้สุคนทุกท่านเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องโจพารวยแน่เด้อค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ ก็ขอมีโชคมีลาภเฮงปังดังรวย สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อจะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องให้เป็นกระดิ่งสีดำแล้วค่ะ กระดิ่งต้องเป็นสีดำเนาะค่ะ จะได้เปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่อง ไปกดไลค์กดแชร์ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนขอเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงๆปังๆรวยรวยรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นอีกเด้อค่ะ พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้าหาตัวเองเนาะค่ะ ให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง คลิปนี้อัดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ